วัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จอีกแล้วนะคะวันนี้หนูก็มีพระมาแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครสนใจปิดพระนะคะก็สามารถแอดLINE ID 0971397307 นะคะหรือว่าโทร 0971397307 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกท่านนะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและนาฬิกานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ องค์ที่1นะคะองค์นี้องค์ที่1ก็คือสวยมากเลยนะคะเนื้อแบบว่าเก่าๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะลงกล้องส่องกันเลยเนาะประมาณนี้นะคะด้านหน้ามาที่ด้านหลังนะนี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นมวลสารแบบนี้เลยนะคะพูดไปด้วยส่องไปด้วยก็มือสั่นนะคะท่านผู้ชมนะต้องกลั้นหายใจนะคะกลั้นหายใจตลอดนะคะท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะคะองค์นี้ก็องค์ที่1นะคะปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะทุกท่านนะผ่านนะคะองค์ที่1นะต่อมาค่ะเป็นองค์ที่2ค่ะองค์ที่2องค์นี้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะวันนี้มีกรอบค่อนข้างน้อยนะคะมีกรอบค่อนข้างน้อยเลยนะคะองค์ที่2นี้ก็เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยดีกว่านะคะจะได้เห็นมวลสารกันอย่างชัดเจนเนาะมาเลยค่ะประมาณนี้เลยนะคะวันนี้พระสวยนะคะพระสวยนะคะแต่ว่ามีกรอบมีแค่2องค์นะคะวันนี้นะมีกรอบมี2องค์นะคะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมองค์นี้องค์ที่2นะคะปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะท่านผู้ชมนะผ่านนะคะองค์ที่2นะต่อมาค่ะต่อมาเป็นองค์ที่3นะคะองค์ที่3องค์นี้ก็แบบเนื้อสวยเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนะสะท้อนไฟบ้างอะไรบ้างก็จะแบบว่าประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะเป็นเนื้อออกขาวๆเนาะมีความแตกลายงานนิดนึงเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะองค์ที่3ค่ะ ขออนุญาตกลั้นหายใจนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ พญาครุฑแบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่3นะคะ แบบไม่มีกรอบก็ปิดที่250บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะทุกท่านนะ ผ่านนะคะองค์นี้นะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4ก็เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ แต่ไม่มีกรอบนะคะท่านผู้ชมนะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ มวลสารอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่4นะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่4นะ มาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะ มวลสารเอ่ยอะไรเอ่ย สวยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่4ค่ะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะทุกท่านนะ วันนี้เห็นเป็นถาดเล็กเพราะว่าส่องไม่กี่องค์เนาะคุณผู้ชม เราใช้ถาดใหญ่มา มันก็แบบดูกันเกินไปนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ องค์นี้องค์ที่5นะคะ องค์ที่5นะคะ เมื่อกี้หนูบอกราคาไปยังเอ่ย 250 ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะท่านผู้ชมนะ ต่อมาค่ะ องค์นี้องค์ที่5นะคะ สวยมากเลยคุณผู้ชม ไม่ค่อยโฟกัสนะคะกล้อง นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ องค์ที่5นะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้องค์ที่5เบอร์ที่5นะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนะ องค์ที่5เบอร์ที่5กันนะคะ เรากำลังดูองค์ที่5เบอร์ที่5นะ ประมาณนี้เลยค่ะ องค์นี้องค์ที่5นะคะ ก็ปิดที่300บาทส่ง เอ้ย 250บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่5นะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6นะ ไม่ค่อยโฟกัสนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็มวลสารดีดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่6นะคะ องค์ที่6นะ มาค่ะประมาณนี้เลยนะคะ องค์ที่6นะ เห็นเงียบๆตอนส่องก็คือ กั้นหายใจอยู่นะคะ องค์นี้มวลสารเยอะนะคะเนี่ยท่านผู้ชม มวลสารเยอะนะคะ องค์นี้องค์ที่6นะคะ ก็ปิดที่โอ้ยกล้องเบลอหมดเลยนะคะ องค์นี้องค์ที่6นะคะ ก็ปิดที่250 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่6นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่7นะคะ องค์ที่7ก็ประมาณนี้เลยเนาะ แบบนี้เลยนะคะ วันนี้กล้องเป็นอะไรไม่โฟกัสนะคะท่านผู้ชมนะ แบบนี้เลยนะคะ องค์ที่7นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่7เบอร์ที่7นะคะประมาณนี้นะคะ องค์ที่7เบอร์ที่7นะ มวลสารก็สวยๆนะคะท่านผู้ชมนะ สวยมากเลยนะคะประมาณนี้เลยนะคะ องค์ที่7เบอร์ที่7นะคะ ผ่านนะคะ องค์ที่7นะ ต่อมานะคะ คุณผู้ชม องค์ที่8เบอร์ที่8นะคะ องค์ที่8เบอร์ที่8นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังสวยมากๆเลย องค์ที่8เบอร์ที่8นะคะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเนื้อด้านหลังนะคะ มวลสารด้านหลัง ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่ 8 เบอร์ที่ 8 นะคะ ก็ปิดที่ 250 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ทุกท่านนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 8 เบอร์ที่ 8 นะ ต่อมาค่ะ องค์ที่ 9 เบอร์ที่ 9 นะคะ องค์ที่ 9 เบอร์ที่ 9 นะคะ สวยนะคะองค์นี้นะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อมวลสารดีดีค่ะคุณผู้ชม องค์นี้นะคะ องค์ที่ 9 เบอร์ที่ 9 นะคะ ก็ปิดที่ 250 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ทุกท่านนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 9 เบอร์ที่ 9 นะ ต่อมานะคะคุณผู้ชม องค์ที่ 10 เบอร์ที่ 10 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเนาะ องค์ที่ 10 เบอร์ที่ 10 ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะท่านผู้ชมนะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์ที่ 10 เบอร์ที่ 10 นะคะ ก็ปิดที่ 200 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางเช่นเดียวกันนะคะ ทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจปิดพระนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID 0971397307 นะคะ หรือว่าโทร 0971397307 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ